ฝากาว TOA ที่กาวแห้งติดฝาเปิดไม่ออกทำไงดีคะ หลักการเดียวกับกาวร้อนเลยครับ ก็คือถ้ากาวร้อนนะ ฝาเนี่ยเปิดไม่ออกเหมือนกันก็คือให้แช่น้ำร้อนนะครับผม ฝากาว TOA ก็เช่นกันนะ ให้แช่น้ำร้อนแต่ว่าก่อนที่จะแช่น้ำร้อนนะฮะบางทีอาจจะต้องเคาะที่ตูดมันหรือว่าที่ฝามันก่อนนะ เพราะว่ามันอาจจะมีสุญญากาศอยู่นะฮะมันก็เลยทำให้เปิดไม่ออกนะครับผมให้เคาะสัก4-5 ครั้งนะครับเคาะปึ้งปึ้งปึ้งนะฮะที่หัวก็ได้ที่ตูดก็ได้ครับผมแล้วหลังจากนั้นก็ให้ไปแช่น้ำร้อนนะครับ เอาฝาลงนะครับผมลงไปแช่ในน้ำร้อนสักประมาณ5 นาทีถึง10 นาทีก็ได้ครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ลองเปิดดูครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับผม ขอให้คุณเปิดได้ ไปแล้วครับสวัสดีครับ
โอ้โคตรเท่เลยครับ แต่มันมีขาเดียว
<laughs>
บัลลิขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ฝากติดตามด้วยเนาะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดระฆังดังตุ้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 งไปเลยนะครับผม โอเค